ก็ใส่ได้ค่ะตรงมุมนี้ก็ทำลายได้นะ เป็นลายโค้งๆก็ได้นะ
มันจะเป็นรูปอะไรเออวตารหรือเปล่า พอยัง ใส่อีก
นะคะ สีจากธรรมชาติค่ะ แต่ถ้าสีธรรมชาติอย่างอื่นต้องใช้ความร้อนต้มพวกแกนฟางมือค่ะ ปล่อยมือลูก ค่ะ นี่ ปากค่ะ
โอเค ค่ะ สีขาวค่ะ
ค่ะโอเค
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ จากที่เรามัดย้อมมานะคะ รอไป สามสิบ นาที แล้วก็ตัดหนังยางออกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วนี่เป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวรอแห้งนะคะ อาจจะสามารถไปโพกหัวกันได้นะคะนี่เดี๋ยวเราให้ดูนี่
ราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแบบคุณป้าสอนดีมากๆ แล้วก็สอนบอกวิธีการทุกอย่างเลย ได้ออกมาสวยแล้วก็ถูกใจมากๆเลย